สวัสดีทุกท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้มากันในหัวข้อ วันนี้ไพ่อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณเนาะ มาดูกันค่ะว่า วันนี้ไพ่อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณ อยากจะบอกอะไรกับคุณ ที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้นะคะ มาดูกัน อืม หมดเวลา โอ้ย ถูกปลดล็อกแล้วนะคะ สิ่งใดที่ไม่ดีใครที่ทำอะไรที่ไม่ดีกับคุณเขาหมดเวลาแล้วนะ มันเป็นช่วงเวลาที่มันเข้าสู่ช่วงที่ดีของคุณแล้วค่ะ เหมือนทุกอย่างมันถูกปลดล็อกถูกเคลียร์ให้กับคุณแล้วนะคะ ในขณะที่คุณเข้ามาชมคลิปในวันนี้นะ อืม นะคะ นับตั้งแต่ที่คุณเข้ามาชมคลิปในวันนี้มันถูกเคลียร์ถูกปลดล็อกแล้วนะคะ อุ้ยเนี่ยเห็นไหม มันเข้าสู่ช่วงของความโชคดี การได้รับพร การได้ประทานพรนะคะ เออ อืม บางคนคุณอาจจะมีเซนส์มีอะไรที่อยู่ข้างใน เป็นนักพยากรณ์ก็ได้นะคะ เนาะ เหมือนคุณ คุณผ่านแล้วนะ มันถูกปลดล็อกทุกอย่างแล้วนะคะ เออ เนาะ อยู่ในช่วงของการเข้าสู่ช่วงของความโชคดี การได้รับประทานพรนะคะ มันถูกปลดล็อกแล้วนะ มันถูกเคลียร์แล้วเนาะ ที่ผ่านมาคุณเจออะไรมาเยอะ มันหมดเวลาของพวกเขาแล้วนะ คนที่ทำอะไรคุณนะ เออ นะคะ เนี่ย หมดเวลาแล้วเนาะ อืม บางคนบางท่านเหมือนคุณเจออะไรมาเยอะจน จนดูแบบ ดูเย็นชาไปเลยหรือเปล่า นะคะ เหมือนเจออะไรมาเยอะจนจิตใจมันด้านชา มันเย็นชาไปเลยเนาะ เนี่ยเห็นไหม อืม อืม เหมือนเจออะไรมาเยอะจนจิตใจมันด้านชาเนาะ เจอความเสียใจ อืม เจอความผิดหวัง เออ นะคะ หรือบางคนคุณเจออะไรตรงนี้เนี่ย ความทุกข์ความเศร้าความเครียด เจออะไรหลายอย่าง เจอแต่คนไม่ดีสิ่งไม่ดีเข้ามา เนี่ย มันทำให้คุณเหมือนกลายเป็นคนที่เย็นชาไปเลย เออ หรือบางคนก็กลับเข้าสู่ ภายใน เนาะ ได้เห็นตามความเป็นจริง ได้เข้าใจในความจริง เข้าใจในสัจธรรมบางอย่างนะคะ หรือบางคนบางท่านคุณก็ฝึกจิตฝึกปฏิบัติของคุณอยู่แล้วนะ อืม และยิ่งเหมือนตอนนี้เนี่ย ดูพลังจิตของคุณเนี่ยมันทรงพลังมากเลยเนาะ อืม เนี่ยเห็นไหม คุณเจออะไรมาหนักนะ เจออะไรมาหนัก เจอคนที่ไม่ได้เห็นคุณค่า เจอคนที่เหยียบย่ำ ซ้ำเติมเนาะ อืม เจอคนที่ด้อยค่า เจอคนที่ไม่ได้เห็นคุณค่าคุณนะคะ เนี่ย จนจิตใจของคุณมันด้านชา จนมันเย็นชาไปหมดแล้ว เนี่ย เพราะคุณเจออะไรมาเยอะมาหนักนะคะ แต่มองว่าหลายคนหลายท่านก็ผ่านได้แล้วเนาะ เนี่ยมันถูกปลดล็อกแล้วนะคะ มันถูกปลดล็อกแล้วก็เหมือนคุณเองก็ไม่ธรรมดาด้วย เป็นคนที่ฝึกจิตฝึกปฏิบัติเนาะ แล้วก็เหมือนตอนนี้คุณไม่กลัวอะไรแล้วนะ อืม กล้าที่จะเสี่ยง อืม ที่ผ่านมาเจอแต่คนที่ไม่ดีไม่จริงใจเนาะ หวังแต่ประโยชน์ของตัวเองเนาะ หวังแต่ที่จะได้ประโยชน์อะค่ะ อืม ไม่ได้จริงใจเนาะ เนี่ย อืม คุณเจออะไรมาเยอะเหมือนกันนะที่ผ่านมาเนี่ย ที่มันตามหลอกหลอนคุณ บางคนก็นอนไม่หลับเลยก็มีเนาะ อืม นะคะ เจอแต่คนที่ไม่ได้จริงใจอะ พยายามจะงัดข้ออยู่ตลอด มองว่าผ่านแล้ว เนี่ย ผ่านแล้ว หมดเวลาของพวกเขาแล้วนะคะ อย่างที่บอก เนี่ย คุณปลดล็อกแล้ว ปลดล็อกแล้ว ได้รับชัยชนะแล้ว ผ่านแล้ว ผ่านแล้วนะคะ หมดเวลาของพวกเขาแล้วเนาะ อืม อยู่ในช่วงของการได้รับประทานพรนะคะ เนี่ย ความสำเร็จ ความโชคดี เนาะ ตัวคุณเองก็ไม่ธรรมดาด้วย เป็นคนที่ฝึกจิต ฝึกปฏิบัติด้วยเนาะ อืม มีพลังงานของการเหนี่ยวรั้ง พลังงานของคนที่ดื้อรั้นก็ได้นะ เหมือนคิดว่าตัวเอง คิดว่าตัวเองดี คิดว่าตัวเองเก่งทุกอย่างหรืออะไรเงี้ย เออ จนไม่เห็นหัวใครนะคะ จนไม่ฟังใครเนาะ อืม พยายามที่จะฉุดคุณ พยายามที่จะรั้งคุณนะคะ อืม เนี่ย พยายามที่จะทำทุกทาง เพื่อให้คุณเครียด เพื่อให้คุณกังวล เออ ตัวคุณเองก็ <coughs> คุณเองก็เหมือน เหมือนแกะดำที่อยู่ในกลุ่มคนเหล่านี้ เพราะคุณเองก็ อืม เหมือนจะบอกว่าคุณ <coughs> เป็นคนที่เหมือนพิเศษ มีอะไรที่มันพิเศษอยู่ในตัวเองนะ คุณเป็นแกะดำที่ไม่เหมือนใครอะ แล้วมันทำให้พวกเขาเนี่ย อืม พยายามที่จะฉุดคุณ พยายามที่จะ <coughs> พยายามที่จะให้คุณเหมือนพวกเขาอะ ทั้งที่คุณไม่ ไม่ต้องการที่จะเป็นเหมือนพวกเขานะคะ เนี่ย มันเลยเหมือนมีพลังงานที่แบบว่า เลยอยากจะงัดข้อกับคุณเนาะ อยากจะเหนี่ยวรั้งคุณให้คุณกลับไปเหมือนเดิม พยายามที่จะเหยียบย่ำ พยายามที่จะทำให้คุณเครียดเนี่ย พยายามที่จะดึงคุณลงนั่นแหละค่ะ ให้คุณไปเป็นเหมือนเขา แต่คุณไม่ ไม่ต้องการที่จะเหมือนเขา ไม่ต้องการที่จะเหมือนใคร อืม ถึงคุณจะแตกต่าง แต่คุณก็รู้ว่าหัวใจคุณต้องการอะไร คุณรู้ว่าคุณทำอะไรอยู่นะคะ อืม แน่นอนว่าคุณเป็นคนที่ไม่ธรรมดา เหมือนเป็นตัวแทนของครูครูบาอาจารย์ที่จะต้องมา อืม เนี่ย เหมือน เหมือนมีเซนส์สัญชาตญาณ มีอะไรที่คุณสามารถสื่อสาร อืม มันมีของดีของเก่าของคุณที่มันสามารถที่จะสื่อสารกับพลังงานศักดิ์สิทธิ์พลังงานเบื้องบนที่จะมาบอกกล่าวกับผู้คนได้ค่ะ มาส่งสารสื่อสารให้กับผู้คนได้เนาะ อืม แต่มองว่าคุณหลุดแล้วล่ะ ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลแล้วนะคะ เนาะ สิ่งที่อยากจะบอกคุณนะคะ เนี่ยมันปลดล็อกแล้ว คุณได้รับชัยชนะแล้ว คุณผ่านแล้วเนาะ เออ เพราะคุณไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ เป็นคนที่ฝึกจิตฝึกปฏิบัติหมดเวลาของพวกเขาแล้วนะคะ อืม มาดูไพ่ทาโร่กันต่อสิ ว่าจะบอกอะไรคุณอีกเพิ่มเติม อืม คุณหลุดแล้วจริงๆ ถูกเคลียร์แล้วนะคะ ถูกเคลียร์ ถูกตัดออกไปแล้ว อืม พลังงานเหล่านั้นเนาะ เหมือนคุณได้เข้าใจอะไรอย่างลึกซึ้ง แล้วก็ตอนนี้เหมือน ปกป้องตัวเอง กั้นขอบเขตนะคะ อืม ถ้าใครที่ไม่ดี ใครที่คิดอะไรที่ไม่ดีกับคุณหรือเข้ามาเพื่อที่จะหวังอะไรหรือทำอะไรเนี่ย เหมือนคุณกั้นขอบเขตเนาะ ปกป้องตัวเองได้ เคลียร์ตัดออกไปเลยนะคะ อืม มีพลังงานของคนรักเก่าด้วยอะ หรือคนเก่า ความสัมพันธ์เก่าๆก็ได้นะคะ มันอาจจะเป็นได้ทั้งคนที่คุณเคยรู้จัก คนที่คุณเคยรักก็ได้ หรือความสัมพันธ์แบบเพื่อนแบบคนใกล้ชิดคุณอะ เหมือนเขาอยากจะกลับมาหาคุณ อยากจะกลับมา อืม มาขอโทษ มามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณก็ได้นะ อืม เขาอาจจะอยู่ในกลุ่มที่สำรับแรกที่เปิดไปก็ได้นะ แล้วเขารู้สึกว่าได้เห็นว่าคุณไม่ได้เป็นแบบที่คนอื่นเขาใส่ร้ายหรือคนคนอื่นเขาพูดกันเนาะ หรือเขาได้เห็นถึงตัวตนของคุณจริงๆแล้วจากที่เขาคิดว่าคุณไม่ดีเนี่ย เหมือนเขาได้เห็นตัวตนจริงๆของคุณแล้วว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ เหมือนเขาอยากจะมาขอโทษ อยากจะมา อยากจะเข้ามาหาคุณนะคะ อยากจะกลับมาเนาะ เป็นกลุ่มคนเก่าๆ พลังงานเก่าๆอะค่ะ อืม แต่คุณเหมือนคุณผ่านแล้วนะ คุณได้รับชัยชนะแล้ว อืม กับสิ่งที่เจอนะคะ เออ มันถูกเคลียร์ออกไปแล้วจริงๆ เนาะ คนที่ไม่ใช่ เหมือนคุณเคลียร์คุณตัดออกไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ คุณไม่ลังเลเนาะ อืม การเงินของคุณมันจะมั่นคงนะ มันจะมีให้คุณตลอดเลยนับจากนี้เนี่ย การงานด้วยนะคะ เพราะว่าเหมือนคุณเคลียร์พลังงานที่มันถ่วง มันเหนียว มันรั้งคุณออกไปแล้วอะ เนี่ย เห็นไหม เมื่อคุณเคลียร์พลังงานพวกนั้นออกไปเนี่ย ที่มันหน่วง มันเหนียว มันรั้งคุณนะคะ การเงินมันก็เข้ามาหาคุณแล้ว สิ่งที่ดีทางกายภาพความมั่นคงนะเนี่ย งานที่มั่นคง การเงิน ก็จะมั่นคง เนี่ย อันนี้ราชาเหรียญด้วยนะ ขึ้นมาเนี่ย เออ ราชาเหรียญ เนี่ย อืม เหมือนคุณได้เข้าใจอะค่ะ คุณหลุดแล้วล่ะ จากพลังงานพวกนั้นเนาะ เออ จริงๆ ได้รับชัยชนะ ได้รับชัยชนะแล้วเนี่ย เห็นไหม อย่างที่บอก ได้รับชัยชนะแล้ว แล้วก็เหมือนคุณเข้าใจ ได้เข้าใจ ได้ปลดล็อกแล้ว อืม นะคะ ได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งกับสิ่งที่คุณเจอแล้ว เนี่ย อันนี้ก็ชัยชนะอีก โอ้โห เนาะ <coughs> เนี่ย คุณเจออะไรมาตั้งเยอะแยะครับ พวกคนเหล่านั้น พลังงานเหล่านั้น เหมือนคุณเคลียร์ คุณตัดจบได้แล้วอะ อืม บาดแผลของคุณเหมือนมันก็ถูกเคลียร์แล้วเหมือนกันนะคะ เนี่ย เข้าสู่ความสุข ความสงบ ความมั่นคงแล้วเนี่ย สัญญาณของการเฉลิมฉลอง โอ้โห ดีมาก อืม ที่มัน ที่ผ่านมาที่เหมือนคุณโดน โดนปิดกั้นยากลำบากเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ย อาจจะเป็นเพราะพลังงานของกลุ่มคนเหล่านี้นะ ที่มันฉุดคุณอยู่เนี่ย แต่ตอนนี้มันคุณ คุณหลุดได้แล้วนะคะ คุณหลุดได้แล้ว เนาะ เนี่ยอย่างที่บอกเนี่ย การเงินมันเข้ามาหาคุณแล้วนะ เนี่ย นะคะ มันจะมั่นคงมากๆ แล้วก็มันจะเหมือนมีให้คุณเก็บเกี่ยวได้ตลอดเนาะ ไม่ ไม่รู้ว่าคุณทำอะไรหรือเปิดเส้นทางอะไรอยู่นะคะ อืม เนาะ ถ้าคุณมีอยากจะเริ่มอะไรก็เริ่มได้เลยเนาะ เพราะว่ามัน มันถูกปลดล็อก มันถูกเคลียร์แล้ว อยู่ในช่วงที่ดีนะคะ เนี่ย การงานก็จะมั่นคง การเงินก็จะมั่นคงเนี่ย เห็นไหม มั่นคงยั่งยืนนะ เนี่ย เป็นสัญญาณของการได้เฉลิมฉลองด้วย เนาะ คุณเองก็เป็นคนที่ขยัน มุ่งมั่นมากๆด้วยแหละ เป็นที่ตัวคุณด้วยเนาะ ที่ไม่ธรรมดา โอ้โห เห็นไหม การเงินมาเต็มเลย <coughs> อันนี้สิบเหรียญเนาะ โอ้โห สิบเหรียญ การเงินอีกแล้วค่ะคุณ สิบเหรียญนะ การเงินมันจะมั่นคงมากๆ อย่างที่บอก ความสัมพันธ์ก็จะดีด้วยนะคะ อืม ดีใจกับคุณด้วยจริงๆนะ เนี่ยเห็นไหม การเงินกำลังขับเคลื่อนเข้ามาหาคุณทุกทิศทาง เออ เนี่ย อย่างที่บอกคุณขับเคลื่อนตลอดเวลาคุณเนี่ย มุ่งมั่นตั้งใจอยู่ตลอดเวลาถึงแม้ว่าจะเจออุปสรรคเจออะไรคุณก็ยังคง มุ่งมั่นไม่ย่อท้อมันสมควรแหละ ที่คุณจะได้รับตรงนี้นะคะ เห็นไหม เห็นไหม โอ้ย สัญญาณของการได้รับชัยชนะขึ้นมาเต็มเลยนะเนี่ยคุณ โอ้โห ขึ้นมาบอกคุณอย่างหนักแล้วล่ะว่า คุณผ่านแล้วนะ คุณผ่านแล้วนะ เนี่ย เห็นไหมคะ คุณผ่านแล้วนะ ชัยชนะนี้เป็นของคุณนะ คุณสมควรที่จะได้รับมัน คุณผ่านแล้ว เนี่ย อือหือ สุดยอดเลย อืม เนี่ยเห็นไหม มันจะมีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาหาคุณ คุณจะมีแต่ความเบิกบานใจเลยนับจากนี้เนี่ย นะคะ อืม สิ่งใดที่ไม่ใช่มันถูก ถูกเคลียร์ ถูกเคลียร์ให้กับคุณแล้ว ถูกปลดล็อกให้กับคุณแล้วนะคะ เดี๋ยวใช้ไพ่ทาโร่อีกสำรับหนึ่งดูเพิ่มเติมหน่อยสิ ว่าวันนี้ไพ่อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณอีกนะคะ อุ้ย อันนี้ขึ้นมาอีกแล้ว <coughs> ถ้าใครที่รอเกี่ยวกับการเงินอยู่เนี่ย ให้คุณวางใจได้เลยนะคะ ให้คุณวางใจได้เลยเนาะ อืม แล้วก็พลังงานใดที่พยายามจะฉุดคุณมองว่ามันทำอะไรคุณไม่ได้แล้วนะ อืม นะคะ มองว่าคุณถูกปลดล็อกไปแล้วเนาะ ให้คุณวางใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรืออะไรก็ตามเนาะ อืม พลังงานของคุณตอนนี้คือดีมากนะ สมดุลมาก <coughs> ไม่ว่าจะมีอะไรพยายามฉุดคุณมันก็เอาอะไรคุณไม่อยู่เนี่ย เห็นไหม พลังงานเต็มมาก พลังงานดูสมดุลเนาะ หรืออีกอย่างหนึ่งจะเจอคู่รักที่ เป็นคู่ที่ดี หรือเจอกัลยาณมิตรที่ดี พลังงานเท่าเทียมกันเข้ามานะคะ คนที่ไม่ใช่ก็จะหลุดออกไปเนาะ เนี่ยเห็นไหม <coughs> เห็นไหมกฎแห่งกรรมมันทำงานแล้วค่ะ เนี่ย ถ้าคุณทำแต่สิ่งที่ดี action แต่สิ่งที่ดีเนี่ย มันก็มีแต่สิ่งที่ดีอะเข้ามาหาคุณเนาะ เนี่ยค่ะ กฎแห่งกรรมมันทำงานแล้วนะ ถูกเคลียร์ ถูกปลดปล่อยไปแล้วนะ คุณถูกปลดล็อกแล้วเห็นไหม คุณเข้าเข้าสู่ความสว่างไสวเข้าสู่สิ่งที่ดีแล้วเนี่ย The Sun นะคะ โอ้โห ความสุขความสำเร็จเนาะ อืม พอคุณถูกเคลียร์เกี่ยวกับวาระกรรม เกี่ยวกับสิ่งใดที่มันเหนี่ยวมันรั้งคุณเนี่ยเห็นไหม สิ่งดีความสว่างไสวเข้ามาแทนที่ทันทีเลย เนี่ยเห็นไหมคุณถูกปลดล็อกแล้วนะคะ อือหือ เห็นไหมพลังอำนาจ ทุกอย่างจะคืนกลับมาหาคุณ การงานก็จะพุ่งทะยานมากๆ แบบจะเติบโตมากๆเลยนะ การงานของคุณอะ เออ อย่างที่บอกคุณเป็นคนที่ไม่ธรรมดา เป็นคนที่ฝึกจิตฝึกปฏิบัติเนาะ เออ มีอะไรข้างในตัวของคุณเยอะนะคะ ส่วนใหญ่ท่านที่เข้ามาดูก็จะเป็นคนที่ฝึกจิตฝึกปฏิบัติเนาะ แล้วก็เหมือนรักตัวเองได้เต็มแล้ว ปกป้องตัวเองได้เป็นแล้ว ตื่นรู้เข้าใจในธรรมะธรรมชาติเป็นอย่างดีแล้วแหละ เนี่ยนะคะ ทุกอย่างมันจบแล้วนะ จบแล้วเนาะ เหมือนคุณได้เข้าใจแล้วล่ะบทเรียนนี้นะ คุณเข้าใจแล้วกับอัตตาอีโก้ของมนุษย์ผู้คน หรือเหตุการณ์ที่คุณเจอเนี่ย คุณเข้าใจอย่างลึกซึ้ง คุณได้เรียนรู้แล้วล่ะ เหมือนตื่นโพล่งขึ้นมาตื่นรู้เลย ในสัจธรรมความจริง ในสัจธรรมของชีวิต ในธรรมะธรรมชาติได้ตื่นรู้ขึ้นมานะคะ เนี่ยจบแล้วเนาะ มันเข้าสู่ความสว่างไสวกฎแห่งกรรมทำงานแล้วนะคะ เออ เมื่อคุณตื่นรู้คุณเข้าใจมันก็จบแล้วล่ะค่ะ เนาะ มันจะมีแต่เนี่ยบทใหม่ที่จะเข้ามาหาคุณ ความอุดมสมบูรณ์นะคะ นับจากนี้นะมันจะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์เข้ามาหาคุณเนาะ กว่าคุณจะมาอยู่ตรงนี้ได้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเนาะนะคะ เจออะไรมาเยอะ อืม อืม นะคะ เดี๋ยวใช้อีกสำรับหนึ่ง ดูเพิ่มเติมหน่อยสิ ว่ามีอะไรอยากจะบอกคุณอีกบ้างเนาะ อืม นะคะ โอ้ย ขึ้นมายืนยันอีกแล้วเนาะ อืม ไพ่ขึ้นมาเหมือนกันมากเลยอะ เออ นะคะ เมื่อกี้ก็มีขึ้นมานะ The Hermit อะ เออ คุณเป็นคนที่ฝึกจิตฝึกปฏิบัติอยู่แล้ว ส่วนใหญ่ที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้นะคะ เป็นคนที่ฝึกจิตฝึกปฏิบัติอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นคุณจะเข้าใจ คุณจะผ่านอะไรทุกอย่างได้อย่างง่าย แล้วก็เหมือนคุณเนี่ย พลังจิตคุณแข็งแกร่งมากนะ เนี่ยเห็นไหม เออ คุณผ่านแล้ว คุณปลดล็อกแล้ว แล้วก็เมื่อภายในของคุณมันดี มันโอเคเนี่ย ทุกอย่างภายนอกเนี่ย มันก็ถูกปลดล็อกด้วยนะคะ เนี่ยเห็นไหม การเงินของคุณเนี่ย มันก็จะเข้ามาด้วยนะ เห็นไหม อย่างที่บอกอะ อืม เนาะ เข้าสู่ความอุดมสมบูรณ์แล้วนะคะอืม เหมือนคุณได้เข้าใจ คุณได้เรียนรู้มันยังเป็นอย่างดีแล้วล่ะ เนี่ย อยู่ในช่วงของการเป่าประกาศตัวคุณนะ โดดเด่นโด่งดังนะคะ นี่เห็นไหม เออ เดอะซันขึ้นมาอีกแล้วค่ะ มาประกาศอีกแล้ว เนี่ย ความสุขความสำเร็จ เนาะ จะเข้ามาหาคุณ เนี่ย เห็นไหม มันถูกปลดล็อกแล้วไง นะคะ กายภาพภายนอกก็จะดีด้วย ทุกอย่างก็จะดีด้วย เนี่ย เออ เนาะ มันถูกเป่าประกาศ อืม ถ้ามีเกี่ยวกับเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรก็ตามที่ฉุดคุณหรืออะไรเนี่ย หรือพลังงานมืด หรือพลังงานใดที่พยายามฉุดคุณมองว่ามันเคลียร์แล้วนะ มันถูกเคลียร์ถูกตัดแล้วนะคะ เนี่ย คุณจะเข้าสู่ความสุขความสว่างไสว โอ้ เจอความรักที่ดีมั่นคงด้วยอ่ะ เออ เนาะ อืม ชีวิตของคุณนับจากนี้มันจะดีมันจะมั่นคงมากเลยนะ อืม นี่เห็นไหม การเงินจะเข้ามาแล้วอ่ะ อืม ค่ำคืนที่มืดมิดของคุณมันจบแล้วนะคะ เนี่ย นอกจากนี้มันจะมีแต่ความมั่นคง ในชีวิตของคุณ การงานก็จะมั่นคง การเงินก็จะมั่นคง เนาะ แถม คู่รักก็จะเจอคู่ที่ พลังงานเท่าเทียมกันเนาะ อืม อย่างที่บอกค่ะ เมื่อพลังงานภายในเราดี พลังงานภายนอก เราก็จะไปดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาด้วยเช่นกัน มันจะถูกเคลียร์ถูกปลดล็อกให้กับเราค่ะ เนี่ยเห็นไหม อืม เนี่ย นะคะ อืม อืม จบแล้วนะคะ โชคชะตาของคุณเปลี่ยนแล้วนะ มันจบแล้ว โชคชะตาของคุณเปลี่ยน เข้าสู่ช่วงชีวิตที่ดีแล้วนะคะ สิ่งใดที่ถูกปิดบัง ถูกเปิดเผย มันจะเคลียร์ มันจะหลุด เนาะ เนี่ยเห็นไหม คุณจะเป็นอิสระด้วย นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม เนาะ คุณได้เรียนรู้เป็นอย่างดีแล้วแหละ รวมถึงการให้การรับนะคะ แล้วก็มันทำให้คุณแข็งแกร่ง เป็นคุณได้จนทุกวันนี้เนี่ย ต้องขอบคุณ พวกเขาจริงๆ เนาะ อืม นะคะ โอเค มันถูกเคลียร์แล้วนะ ถูกเคลียร์แล้ว เนาะ นะคะ เออ เนี่ยเห็นไหม การเงินก็จะเข้ามามหาศาลเลยเนาะ ความสุขความสำเร็จนะคะ เออ เดอะซันนี่เป็นไพ่ใหญ่นะคะ เป็นไพ่ใหญ่เนาะ เนี่ย ถือเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยเนาะ ความสุขความสำเร็จ ความสว่างไสว มันจะเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย เห็นไหม การเงิน โอ้โห ดีมาก เนาะ คุณเข้าสู่ความอุดมสมบูรณ์แล้วนะคะ คุณเข้าสู่ความอุดมสมบูรณ์แล้วนะ อืม มันถูกปลดล็อกถูกไอ้นี่ทุกอย่างแล้วอะ ถูกเคลียร์ทุกอย่างแล้วอะ อยู่ในช่วงของ การได้รับประทานพร การได้รับสิ่งดีๆ ความโชคดีอะค่ะ เนาะ เนี่ย เหมือนคุณถูกปลดล็อกแหละ มันได้รับชัยชนะทุกสิ่งที่คุณเผชิญ เหมือนคุณผ่านแล้วค่ะ เนาะ เนี่ย อืม มีพลังงานของคู่ พลังงานของ การเงินขึ้นมาด้วย อืม นะคะ การงานของคุณก็จะมั่นคงด้วยนะ นับจากนี้นะคะ อืม เนาะ อืม เอาใบนี้ดีกว่า โอเค นะคะ อืม น่าจะมีประมาณนี้นะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ